อ่ะ เพลงสุดท้ายครับคืนนี้ผมขอชนแก้วกับเพื่อนผมหน่อย ผมอยากจะบอกว่าผมคิดถึงเพื่อนมาก
เอ้ย
ให้พูดออกจากใจ ผมพูดออกจากใจ คือ เราต่างคนต่างไปทำหน้าที่ต่างคนต่างไปหาความฝัน ต่างคนต่างเดิน อีกคนละเส้นทาง อีหยังนี่เสียงที่ฉันสว่างส่องไม่ยังนี่
Intro intro
แสงจันทร์สว่างแล้วมันแสงจันทร์บ้านแสงจันทร์
ไม่ มันเป็นแบบที่มันบิ้วอารมณ์ได้ไง เออ
อ่ะผมพูดผมพูดจริง
ครับ
ต่อหน้าเพื่อนเลยตอนเนี้ย ผมคิดถึงเพื่อน ผมไม่ได้พูดให้ใครจิ้นทั้งสิ้นไม่ต้องจิ้นนะ ผมคิดถึงเพื่อนผมจริงๆเราต่างคนต่างทำหน้าที่ปายทำงานหนักผมทำงานหนัก แต่ก่อนเรายังทำงานหนักแล้ว เรายังได้คุยกันเนาะยังยังได้เป็นแบบเป็นกำลังใจให้กัน แต่ทุกวันนี้ปายก็ไปทำหน้าที่ของปายผมหน้าที่ของผมนะครับ
ส่วนมากเออ
อย่าทุกคนไม่ต้องคิดว่าผมเมาแล้วผมพูดนะผมไม่เมาผมก็จะพูดวันนี้เพราะว่าผมบอกได้เลยว่าผมคิดถึงเพื่อนคิดถึงเพื่อนมากๆผมไม่รู้แล้วถามไปดูว่า ผมทักหาไปว่าไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่สุดท้าย คนสุดท้ายในอนาคตถึงแม้ปายไม่เหลืออะไรแต่แต่ปายเขาจะมีเงินและจะดังไปข้างหน้า แต่ผมทักหาปายว่าอนาคตไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เพื่อนคนนี้จะอยู่ตรงนี้เสมอ
คือ นุกธนดลเขาทักมาแบบนี้จริงๆแล้วไปก็ไม่รู้ว่าวันนั้นเขารู้สึกอะไร หรือว่ามันเป็นอะไร แต่ เรากำลังจะเดินไปข้างหน้าแล้วทุกคนนุกก็เต็มที่ในใน part ของนุกปายก็เต็มที่ใน part ของปาย คือ มันเป็นความรู้สึกที่ ไม่ว่าเราจะเดินไปไกลแค่ไหน แต่ไปเชื่อว่าหันหลังกลับมาต่อให้วันนี้ เหลือแค่รองเท้าคู่เดียวเราก็ยังจะมีกันอยู่เสมอ
จริงเหรอไป
ใช่
ทุกคนครับ ผมจะขอพูดอะไรสักหนึ่งอย่าง ไม่ว่าเส้นทางของนุกจะเป็นยังไงเส้นทางของปายจะเป็นยังไง อยากให้ทุกคน คอยสนับสนุนผลงาน ในทุกๆผลงานไม่ว่าจะเป็นผลงานแบบไหน นะครับ อยากให้คอยสนับสนุนนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆน้องทั้งสองคนก็เป็นน้องของทุกคน ไปไปเขาได้ไปแสดงซีรีส์ นี่คือเป็นหนทางเป็นสิ่งที่จะทำให้เขาเป็นแมสมากขึ้นทำให้คนรู้จักมากขึ้นทุกคนไม่ดีใจหรอครับที่น้องคนหนึ่งอ่ะ คนอื่นทั่วโลกเขาไม่ใช่แค่ทั่วประเทศนะครับทั่วโลกจะรู้จักเขาทุกคนต้องดีใจกับเขาครับ สำหรับคนที่ดีใจผมขอบคุณมากๆแต่สำหรับนี้ผมพูดถึงคนที่เขาไม่เข้าใจ คุณควรจะเข้าใจว่าน้องคุณกำลังจะก้าวขึ้นไปสู่มหาชน คุณควรจะเข้าใจในจุดนี้ ไม่ต้องมาสนใจว่า ปายเขาไปแล้วเขาจะลืมนุกไม่มีทางลืมครับผมบอกได้เลย คนที่ร่วมเดินมาด้วยกันผมรู้จักปายดีปายเขา ไม่ลืมผมแน่นอนในอนา ในเวลาต่อไปเขาไม่มีทางลืมผมแน่นอนและผมก็ไม่มีทางลืมปายแน่นอนถ้าไม่มีปายไม่มีนุกไม่มีนุกแล้วไม่มีปาย จงสนับสนุนจงเป็นเกราะป้องกันจงเป็นแรงผลักดันให้กับเราทั้งสองคน ทุกคนพวกเราทั้งสองคนน่ะอยากจะทำให้ เอฟ ซี นุกปาย ได้ที่ทำมาทั้งหมด สี่ห้า ปีที่ผลักดันมาทั้งหมดทุกคนจะทำไม่เสียเปล่าแน่นอนเพราะปายกำลังเดินตามฝันนุกกำลังเดินเส้นทางนุก พวกเรากำลังทำให้ เอฟ ซี นุกปายยิ่งใหญ่มากกว่านี้
อืม
นะครับ
ครับ ต่อให้มัน
เดี๋ยวผมขอดื่มสักหน่อย
อ๋อใช่ใช่ใช่ มัน มันเป็นแบบที่นุกพูดไว้ครับ เราอยู่ด้วยกันมาด้วยด้วยคำว่าครอบครัวของเรามาเสมอ ไปรักทุกคนมากนะแล้วนุกก็รักทุกคนมากเหมือนกัน แล้วเราก็อยากจะ ทำให้ทุกคนดีใจและก็อยากทำให้ทุกคนภูมิใจว่า ในสิ่งที่เราไม่เคยทำอะ เรากำลังทำมันอยู่ในสิ่งที่ตลอด ห้าหก ปีที่เรากำลังเดินทางมา เราไม่เคยที่จะไปแตะตรงนั้นเลยหรือไม่เคยที่จะที่จะกล้าทำเลยแต่วันนี้เรากำลังพยายามแล้วเรากำลังพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอยู่นะ ที่ไม่ใช่แค่ว่า ทุกคนมองแค่ว่า นี่มันนุกปาย นุกปายธรรมดาที่อยู่กันได้แค่นุกปาย ผมรัก ทุกคนแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาแล้วก็ เปิดทุกอย่างให้ ได้ทำในสิ่งที่ไม่ได้ทำ เหมือนวันนี้ ไปไปคนเดิมอาจจะไม่ได้กล้าใส่ชุดเพชรหรือไม่ได้กล้าทำอะไรที่มันไม่เป็น character ตัวเองด้วยซ้ำ แต่ผมพยายามที่จะก้าวไป และพยายามที่ อยากทำให้ทุกคนรู้ว่า ผมกำลังจะเดินไปแล้วนะแล้วก็กำลังที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว และนุกก็เช่นเดียวกัน เราไม่มีทางทิ้งกันแน่นอน ต่อให้ ดาวหมดฟ้าต่อให้คนทั้งโลกไม่เข้าใจเราสักคนอ่ะมันก็ยังจะมีคำว่านุกปายเคียงข้างกันไปเสมอครับ
ตอนยังเด็กก็อยากจะมีพลังวิเศษเหมือนในหนัง ที่เคยนั่งดูตอนนั้น เฮ้ รู้สึกว่ามัน โคตรเท่เลยแต่พอโตขึ้นความคิดเหล่านั้นก็กลายเป็นเฉยๆพอรู้ว่ามันไม่มีจริง ไม่มีเลยกำลังวิเศษในโลกใบนี้จนได้เจอเธอ ไม่คิดว่าฉันจะได้มาเจอจริงๆเหมือนฟ้าประทานลงมาพลังสิ่งไหนก็คงไม่มีค่าเท่าพลังวิเศษนี้
โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอมันก็มีความหมายก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป พลังวิเศษของเธอก็คือหัวใจกับความรักที่มีให้กันในวันที่เจอปัญหาเธอจงเข้ามาฉันขอเธอ เธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้ อุ่นใจทุกทีที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอ เป็นพลังวิเศษให้ฉัน
พลังวิเศษของเธอไม่ใช่การดลบันดาลหรือเสกผลใดๆแต่พลังวิเศษของเธอยิ่งใหญ่กว่านั้
ยิ่งใหญ่กว่านั้น
น ในวันที่ฉันท้อใจอ่อนแอไร้แรงกำลัง
แค่เธอโอบกอดฉันแค่เท่านั้นก็พร้อมสู้ต่อไป
ไม่คิดว่าฉันจะได้มาเจอจริงๆเหมือนฟ้าประทานลงมาพลังสิ่งไหนก็คงไม่มีค่าเท่าพลังวิเศษนี้
โอ้ที่รักพลังวิเศ เศษของเธอ
เข้ามาจนท้อใจ เธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้ อุ่นใจทุกที ที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอ
โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา และเจอหน้าเธอมันคงมีความหมายเพราะเธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป ปัญหามากมายสักเท่าไรก็พร้อมสู้ฝ่าฟัน ในวันที่ลมพายุถาโถมเข้ามาจนท้อใจเธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้ อุ่นใจทุกทีที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอ
เป็นพลังวิเศษ ให้ฉัน ขอบคุณครับ